สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับทัสไทยบ้านอีกเช่นเคยครับผม ครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ เก้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ หลังจากที่ลงคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ได้ทำร่องน้ำให้กับต้นมะพร้าวพันธุ์เตี้ยนะครับ คลิปนี้ก็จะพามานะครับ ใช้รถไถนะครับ ไถร่องน้ำให้กับต้นมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์เตี้ยนะครับผม ครับนี่ก็ไถไปแล้วหนึ่งร่องนะครับ อันนี้ร่องที่สองนะครับ เรากำลังไถอยู่นะครับ เพราะว่าฝนมันตกลงมา ดินก็ไถง่ายหน่อยนะครับ ก็สามารถไถได้นะครับ นี่แล้วก็ให้น้องนะครับมาไถให้นะครับ นี่ครับก็มีลุงเนินนะครับ มาช่วยดูช่วยกำกับนะครับ นี่ครับ ร่องเมื่อสักครู่ก็คืออาจจะ ปรับผานได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็ร่องนี้เราปรับผานใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ เหมือนจะฉลับนิดนึงนะครับ นี่ครับ ดูยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็อาจจะได้ไถซ้ำนะครับ คือเราต้องได้ไถซ้ำนะครับผม อันนี้ไถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไถเสร็จ สองฝั่งเลยนะครับ เวลาเราปล่อยน้ำก็คือเราจะขุดให้มันเชื่อมหากันได้นะครับ นี่ นะครับ อากาศร้อนแดดร้อนจัดครับ อุณหภูมิสูงมาก ทำให้ต้นมะพร้าวของเรานะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ใบแห้ง พอมันแห้งแล้วก็ มัน อาจจะทำให้ตายได้นะครับนี่ ต้นมะพร้าวที่ปลูกไว้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดต้นนะครับ ก็ตายไปแล้วประมาณสี่ต้นครับ ตรงนี้ครับสี่ต้น ตายไปแล้วสี่ต้นครับ แล้วก็ มีสต็อกไว้อยู่นะครับสี่ต้นพอดีนะครับ
โอ้โคตายเลย
ก็เดี๋ยวดูฝนก่อนนะครับ ว่าจะยังไงนะครับ ว่าเราจะปลูกเลยหรือเปล่า หรือว่ารอต้นฝนก่อนนะครับ ค่อยปลูก นะครับต้นนี้สวยครับต้นนี้ นะครับ เดี๋ยว ให้ดูเลยครับนี่เห็นไหม นี่ใกล้จะตายแล้วครับนี่ตัดแต่งใบแห้งออกนะครับ ถ่ายยาวไปเลยครับผม อ่าเสร็จแล้วฝั่งนี้นะครับนี่ เดี๋ยว ต้องขยับ สาย น้ำออกนะครับนี่เพื่อทำการไถอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่านะครับ ให้คุณตัวนะครับคุณตัวมาไถให้นะครับ ได้ความอนุเคราะห์จากคุณตัวนะครับ มาไถให้ฟรีครับผมบริการฟรีนะครับ นะครับ อ่ามันก็จะมีตรงที่อาจจะเป็นดินเหนียวครับบริเวณตรงนี้อาจจะเป็นดินเหนียวครับส่วนใหญ่ ดินเหนียวแล้วก็มีหินนะครับมันก็ เวลาใช้จอบเวลาดินแห้งๆเนี่ยจะขุดไม่เข้านะครับอันนี้ฝนตกลงมานะครับฝนตกหนัก มันก็เลยทำให้ไถนะครับไถง่ายหน่อยนะครับนี่สวยงามเลยครับคลองนี้สวยเลย
ก็เขาดีตัวนี้ มันถึงน้ำเนาะ
สูบน้ำใส่ดูดิ
นะครับ
อืม
อ่าก็อาจจะมีไถซ้ำนะครับเดี๋ยวไปให้ ไปบอกนะครับ เจ้าของรถไถไถซ้ำนะครับ ไปทำร่องซ้ำนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีบริเวณหรือว่าช่วงไหนที่มันอาจจะไถผานเนี่ยไม่เข้านะครับ อาจจะให้เขาปรับผานลงอีกนิดนึงนะครับ หลังจากไถเสร็จแล้วนะครับนี่เรามาทำ ขุดทำเป็นคันนะครับไม่ให้น้ำมันไหลออกนะครับนี่ ให้ลุงเนินครับช่วยนะครับ อ่าครับผม สุดท้ายแล้วครับก็อย่าลืมกดติดตามเพจนะครับเพจทัดไทยบ้าน Channel ด้วยนะครับ ครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับท่านสามารถเข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับได้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณและก็สวัสดีครับ